ข่าวดีล่าสุดชัดเจนแล้วนะคะสำหรับตารางการแจกเงินเยียวยารอบสามนะคะไม่ว่าจะเป็นเราชนะบัตรคนจนบัตรประชาชนเงินจะเข้าวันไหนบ้างมาฟังคลิปนี้กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพบกับแม่บุ๋มมาแชร์กันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปข่าวนี้นะคะก็มาสรุปความชัดเจนให้อีกครั้งนะคะบางคนก็ยังไม่เข้าใจนะคะว่าเงินเราชนะเงินในบัตรคนจนเงินในบัตรประชาชนจะเข้าวันไหนก็คือกลุ่มไหนที่ได้บ้างเอาแบบชัดๆเคลียร์กันเลยนะคะใครที่สงสัยก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะว่าตัวเองเนี่ยอยู่กลุ่มไหนจะได้รับเงินวันไหนคอมเมนต์มาเลยนะคะแต่ก่อนไปรับชมเนื้อหาแม่บุ๋มก็อยากขอกำลังใจนะคะด้วยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนข่าวสารและถ้าเกิดว่าใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์ออกไปให้ด้วยนะคะ เอาละค่ะก่อนอื่นนะคะบุ๋มก็ขอเคลียร์ชัดๆก่อนสำหรับกลุ่มแรกนะคะก็คือกลุ่มบัตรคนจนนะคะซึ่งก็บอกไปแล้วนะคะคลิปที่แล้วแต่ก็ยังมีคนที่ไม่เข้าใจนะคะวันนี้ก็ มาบอกแบบภาษาบ้านๆเริ่มกันที่คนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกันก่อนนะคะปกติซึ่งจะได้รับอยู่ทุกเดือนอยู่แล้วใช่ไหมคะเดือนละสองร้อยถึงสามร้อยบาทค่ะแล้วก็เดี๋ยวเดือนกรกฎาคมหกสี่นี้นะคะก็จะเพิ่ม ในบัตรอีกคนละสองร้อยบาทก็บวกเข้าไปจากเดิมที่เคยได้นะคะก็จะได้เป็นสี่ร้อยกับห้าร้อยบาทนะคะใช้ยาวๆจนถึงเดือนธันวาคมหกสี่นะคะแต่เงินส่วนนี้จะไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะคะซึ่งจะสามารถรูดซื้อสินค้าได้อย่างเดียวนะคะทีนี้นะคะมาต่อกันอีกเรื่องก็คือเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสำหรับคนที่มีบัตรทุกคนที่ผ่านมานะคะก็คือจะได้รับสิทธิ์เราชนะโดยอัตโนมัตินะคะไม่ต้องลงทะเบียนนะคะทุกคนคิดตามนะคะก็คือรัฐจะจ่ายให้ทุกวันศุกร์นะคะศุกร์ละหกร้อยเจ็ดสิบห้าบาทกับเจ็ดร้อยบาทมารอบนี้นะคะรัฐจะแจกอีกคนละ หนึ่งพัน บาทรวมสองอาทิตย์นะคะก็คือจะได้ทั้งหมด สองพัน นะคะคนละ สองพัน บาทสำหรับคนมีบัตรนะคะไม่ต้องทำอะไรเลยเดี๋ยวเงินโอนเข้าให้เองนะคะก็รอแค่ใช้เงินนะคะแต่ต้องใช้ให้หมดก่อนสามสิบมิถุนายนหกสี่นี้นะคะเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคนละ สองพัน ของที่ไปรูดซื้อมาจากร้านค้าจะต้องกองเต็มบ้านเปิดเป็นร้านชำได้แน่ๆนะคะทุกคนคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะก็คือจะได้สองต่อนะคะแต่ละโครงการคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะจะไม่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งแต่จะมาได้เพิ่มเติมเดือนละสองร้อยบาทแทนนะคะซึ่งจะได้หกเดือนด้วยกันก็คือเดือนกรกฎาคมถึงธันวาคมนะคะ ซึ่งได้สิทธิ์เราชนะมีแอปเป๋าตังมีคนละครึ่งก็จะได้ทั้งสองโครงการนะคะ ก็คือง่ายๆก็คือใครที่ได้รับแบบไหนก็จะได้รับแบบนั้นนะคะ ไม่ต้องลงทะเบียนรายเก่าก็คือรอกดยืนยันสิทธิ์นะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ลบแอปหรือถอนแอปออกก็สามารถโหลดมาใหม่ แล้วก็สแกนหน้าใหม่ทำตามเงื่อนไขเดิมเลยนะคะ แล้วก็ใครที่สงสัยนะคะว่าแบนเนอร์คนละครึ่งหายไปไหนนะคะ ก็คือรอนะคะ ไม่ต้องไปโฟกัสที่แบนเนอร์นะคะ เดี๋ยวถึงเวลาเขาก็จะอัปเดตเป๋าตังให้เราเองนะคะ อันนี้เป็นเรื่องของระบบเรื่องของธนาคารกรุงไทยของเขาไปนะคะ เรารอรับเงินอย่างเดียวเนาะ สำหรับโครงการคนละครึ่งนะคะ จะเปิดให้ลงทะเบียนใหม่วันไหนนะคะ ซึ่งรัฐจะออกมาแจ้งให้ทราบอีกครั้งนะคะ แล้วก็โครงการมสามสามเรารักกันนะคะ รายเก่าก็เคยได้รับแบบไหนจะได้รับแบบนั้นนะคะ แล้วก็มาต่อกันที่กลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ เคยได้รับในบัตรประชาชน ก็จะได้รับแบบนั้น เหมือนเดิมนะคะ แต่ต้องใช้ให้หมดภายใน สามสิบ มิถุนายนนี้นะคะ สรุปแล้วนะคะก็คือคนที่มีบัตรก็ได้รับเงินสองต่อนะคะ มีเราชนะมีคนละครึ่งก็ได้รับสองต่อ win-win กันทั้งสองฝ่ายเนาะ สำหรับคนที่มีบัตรแล้วก็ไม่มีบัตรนะคะ และคนที่ยังไม่เคยได้ก็รอฟังจากรัฐบาลนะคะ ว่าเขาจะเปิดให้ลงทะเบียนใหม่ไหมนะคะ ในส่วนของคนละครึ่ง แต่เราชนะอันนี้ จะเปิดไหมก็ต้องรอฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ และสำหรับคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ก็ไม่ต้องน้อยเนื้อต่ำใจนะคะ ลองคิดตามบุ๋มนะคะ ก็คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยปกติรูดซื้อสินค้า สามร้อย แล้วมาเพิ่มอีก สองร้อย นะคะ ก็จะเป็น ห้าร้อย ลองเอาคูณ หก เดือนก็เท่ากับ สามพัน บาท แล้วก็ได้เราชนะอีก สองพัน บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น ห้าพัน บาท เช่นเดียวกันกับกลุ่มที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ซึ่งเขาจะได้ เราชนะ สองพัน แล้วก็คนละครึ่ง สามพัน ก็รวมเป็น ห้าพัน นะคะ ซึ่งอันนี้รัฐบาลเขาช่วยนะคะ เต็มที่แล้วนะคะ ก็ดีกว่าไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นคนที่มีบัตรคนจนก็ไม่ต้องน้อยเนื้อต่ำใจนะคะ ว่าทำไมเขาให้เราน้อยนะคะ ปกติบัตรคนจนเนี่ยก็ได้รับการช่วยเหลือมากกว่ากลุ่มอื่นๆอยู่แล้ว อันนี้ก็อยากให้ทุกคนที่มีบัตรคิดตามนี้เลยนะคะ
และสำหรับวันเงินเข้านะคะของเราชนะ สองพัน บาทรอบนี้นะคะ ก็คือจะได้ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสี่ หนึ่งพัน บาท แล้วก็ ยี่สิบแปด พฤษภาคม หกสี่ อีก หนึ่งพัน บาท รวมเป็น สองพัน นะคะ ซึ่งเขาจะโอนให้ทุกวันศุกร์นะคะ และในส่วนของกลุ่มมสามสามเรารักกันนะคะ เหมือนกันนะคะ จะโอนให้ในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม หกสี่ หนึ่งพัน บาท แล้วก็ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม หกสี่ หนึ่งพัน บาท ก็คือจะได้ทุกวันพฤหัสนะคะ รวมทั้งหมด สองพัน บาทนะคะ คนละ สองพัน นะคะ ใช้จ่ายได้ไม่เกิน สามสิบ มิถุนายนนี้นะคะ สำหรับคลิปข่าวนี้นะคะ ใครที่ยังไม่เข้าใจอีกนะคะ ฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะที่ทราบข้อมูลนะคะ ช่วยตอบคอมเมนต์ด้วยนะคะ บางทีบุ๋มไม่เห็นคอมเมนต์นะคะ หรือว่าตอบเยอะอาจจะโดนบล็อกก็ได้นะคะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ